มือลงมือลงมาเออหนึ่งสองสามเอาหนึ่งนะสุดท้าย Thank you โอเคครับ Thank you จ้ะโอเค
How are you feeling tonight?
I feel so good. I feel great. Um, last night I was so stressed, but if I can do this, uh, because in the swimming suit competition, I want to do more than that. And today I did it. I got that crown.
Con-
Thank you, Khon Kaen, for supporting me and loving me.
Congratulations!
I will do my best and I will go get that golden crown.
Okay.
Aubriana Nesa Mahmoodi, Miss Grand Ang Thong Rico.
Woo! Congratulations!
Thank you.
ก็ลองทั้งสี่คนกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ
ให้น้องสัมภาษณ์เลยค่ะ
อ่างทองถือหน่อย
ฝากน้องอยู่เลยฝากน้องอยู่เลย
มีใครมีมามาให้หนูมา
สวยมากแต่ละคนสวยมาก
เด็กของคนละเก้าครับ
ยื่นยื่นไปใครพูด
เบิร์นเบิร์นกำไว้กำไว้
พร้อมนะคะพร้อมนะคะไปเลย
หนูดีครับรู้สึกยังไงมงแรกเลย
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วตอนแรกก็แบบอุ้ยจริงเหรอยังถามพี่ฟ้าอยู่เลยนะว่าพี่ฟ้าอันนี้เรื่องจริงใช่ไหม <laughs> ก็ดีใจมากค่ะ วันนี้ทำเต็มที่มากๆเมื่อคืนก็ทุกอย่างที่เราซ้อมมาหนูดีทำวันนี้แบบเต็มที่มากๆแล้วผลที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ภูมิใจมากค่ะ
ตอนจับมือกันคุยอะไรเหมือน
หนูบอกพี่ฟ้าว่าพี่ฟ้ามือหนูสากไหม แล้วหนูก็ถามพี่ฟ้าว่าพี่ฟ้าอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมแล้วพี่ฟ้าก็บอกว่าตื่นเต้นเนาะที่เราคุยกันใช่ไหมคะประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้คุยอะไรแบบนี้มี
ไม่ติดไม่ติดใคร
ไม่ติดใช่ใครได้ก็ไม่ติด
แล้วรู้สึกเครียดไหมคะว่าจะได้ได้ได้ตำแหน่งนี้แล้วอ่ะเราจะเป็นที่จับตามองแล้วว่าจะเข้า top ห้าตั้งแต่ไทยหรือเปล่า
ไม่เครียดค่ะ เพราะว่าหนูผ่านจุดนั้นมาแล้ว แล้วหนูเพิ่งปลดล็อกจุดนั้นได้เมื่อคืนเองค่ะ พอเราปลดล็อกได้ปุ๊บวันนี้เราเต็มที่เลยใช่ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้อย่างที่เห็นค่ะ
แล้ววันนี้หนูดีได้รางวัลแล้วหนูดีอยากจะบอกใครหรือว่าอยากจะมีสิ่งไหนที่อยากจะพูดออกมาไหมคะ
Mabuhay ฟิลิปปินส์ก็สำหรับใครที่เป็นกำลังใจให้หนูดี แล้วก็คอยอยู่ข้างๆ support นะคะ ก็วันนี้ทำได้แล้ว ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่คอยเป็นห่วงทุกคำติชมหนูดีนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาจริง ๆสำหรับใครที่คิดไม่ค่อยโอเคกับเราก็ทำได้แล้วนะคะ Here I got my crown.
มันจะเป็นแรงผลักดันให้เราแบบกระตือ
แน่นอนค่ะ ยิ่งเรามาถึงจุดนี้เรายิ่งต้องสู้ เราต้องสู้ต่อไป เพราะว่าตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ากอง จริง ๆ ก่อนจะเข้ากองอีกค่ะหนูสู้มาตลอดเลย เพราะว่าห หนูอยากเป็นหนึ่งในครอบครัวของ Miss Grand Thailand เพราะฉะนั้นการได้มงนี้มันก็เหมือนเป็นรางวัลให้กับตัวหนู แล้วก็เป็นแรงผลักดันอีกแรงหนึ่งให้หนูสู้ต่อไป
โอเคค่ะต่อไป
อิงฟ้า
ได้ค่ะ อะไรนะแม่
รู้สึกยังไงบ้าง
พี่ฟ้าหนาว ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนาะเราได้มายืนที่สองเนี่ยก็ถือว่าแบบเป็นเกียรติมาก ๆสำหรับชาวขอนแก่นที่ให้เรามาได้แบบเป็นรองขวัญใจขอนแก่นแล้วก็ดีใจกับหนูดีมาก ๆ คือจริง ๆ ตอนที่จับมือก็บอกว่าใครก็ได้ไม่ติดเพราะทุกคนอะตั้งใจแล้วก็เต็มที่มาก ๆ เนาะแต่ว่าสำหรับหนูก็คิดว่าหนูก็รอแววมงทองทีเดียว
เอาละเออ
เกิดละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดหยุดนะ
อ่ะคราวที่แล้วเนาะอินดี้ก็ได้รองหนึ่งเหมือนกัน แล้วอินดี้ก็เข้าไปเขาเป็นรองหนึ่งเหมือนกัน เราหวังกับตำแหน่งนี้ไหมขอถามหน่อยในรอบ top five final เนี่ย
ไม่ได้หวังรองค่ะหวังมงทองเท่านั้น
เออ
ก็จริงๆอ่ะมันยังเหลืออีกครึ่งทางที่จะให้แบบทุกคนได้พิสูจน์ศักยภาพของตัวเอง อาจจะไม่ใช่ฟ้าก็ได้อาจจะเป็นแบบม้ามืดคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้บนเวที Miss Grand Thailand คืออย่าแผ่วแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วฟ้าก็เชื่อว่า อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่จุดจบ มันแค่การเริ่มต้นเท่านั้นมันยังเหลือแบบอีกหลายรอบมากๆให้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ฟ้าแล้วก็น้องๆทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดว่า ใครอาจจะได้มงทองวันที่ สามสิบ เมษายนนี้
สนุกแน่นอนค่ะ ใครยังไม่ซื้อบัตรก็ซื้อเลยนะคะ
เราบ้างเราบ้างยังไงบ้างสำหรับวันนี้
ไงลูก
ใช่ไหมคะก็วันนี้ก็จริงๆเราก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ แต่ก็แอบเสียดายนิดหน่อยตอนคำถามห้าคนสุดท้าย แต่ก็ไม่เป็นไรก็คิดว่าอะไรที่เราพลาดไปเราก็ค่อยแก้ในงานหน้านะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วก็รวมถึงตัวเฟิร์นเองด้วย วันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าเฟิร์นก็ทำได้อีกขั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเอ่อมงใหญ่เนาะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็สัญญาว่าจะแก้ไขข้อบกพร่องข้อผิดพลาดแล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
น้ำทิพย์เมื่อวานนี้เห็นกลับไปไลฟ์ร้องไห้คืออะไร
อ๋อ ก็ก่อนอื่นเลยก็แอบนอยตัวเองนิดนึงนะคะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้น้ำทิพย์ก็ปลดล็อกกับตัวเองแล้วนะคะ ว่าเราไม่ควรไปเปรียบเทียบกับใครเนาะ เมื่อวานก็อาจจะเป็นน้ำทิพย์ในเวอร์ชันที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดณตอนนั้นแล้ว ส่วนในวันข้างหน้าและโอกาสหน้าๆน้ำทิพย์ก็พร้อมที่จะพัฒนาแล้วมันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
ไม่วันนี้ไม่กลับไปไลฟ์ร้องไห้แล้วใช่ไหม
ไม่แล้วอ่ะ
วันนี้กลับไปไลฟ์แล้วขำแล้ว enjoy ใช่ไหมวันนี้
ใช่ วันนี้ enjoy มากค่ะ ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจน้ำทิพย์น้ำทิพย์ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาตอบเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวว่างแล้วเนี่ยกลับไปตอบเลย
ย้ำหน่อยว่าตอนนี้ชลบุรีมาแล้ว
ใช่ อยากบอกทุกคนว่าน้ำทิพย์ตื่นแล้วนะคะ
เออ
อ่ะบิวตี้บ้างค่ะเจ้าภาพยังไงเอ่ย
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็ภูมิใจตัวเองมากค่ะ จะบอกว่าผลงานในวันนี้ที่ทำออกมาเนี่ยเต็มที่มากๆเลย แต่ว่าอยากให้ทุกคนติดตามชมนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเรามาคราวนี้เรา ลับมาแล้วทุ่มทุ่มแรงกายแรงใจเต็มที่มากๆจริงๆค่ะก็ ขอบคุณแทนทุกคนเลยนะคะ ที่ชอบ production ทุกอย่างที่ทางทีมขอนแก่นของเราได้จัดขึ้นนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยที่ในปีนี้ขอนแก่นได้เป็นเจ้าภาพนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่วันนี้ไม่สามารถมงคาบ้านให้ได้เพราะว่าหนูดีทำเต็มที่แล้วเก่งมากจริงๆ แต่จะบอกว่ามงใหญ่เราก็ยังไม่พลาดนะคะ สัญญาว่าขอนแก่นเราจะขึ้นไปเป็นเต็งภาคอีสานเต็งอีสานก็จะขึ้นไปเป็น
เอ่ออ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ทั้งห้าคนฝากหน่อยค่ะในรอบที่เหลือค่ะ
ค่ะก็ฝากแม่แม่พี่พี่ๆแฟนนางงามทุกคนนะคะ เรายังมีอีกหลายรอบเลยทั้ง preliminary รอบหมอลำแล้วก็รอบ final นะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราสาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แล้วก็ทีมงาน Organization Miss Grand นะคะ พวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดรับรองว่าครบรอบ สิบ ปีมีแต่ความปังความอลังการแน่นอนค่ะ
อยากให้ทั้งห้าคนพูดคำว่าไฮกระเทยพร้อมกันหน่อยตอนนี้
อ่ะ
พร้อมนะเดี๋ยวนะให้หนึ่งสองสาม
หนึ่ง Hi กระเทย
อ่ะหนูดี say something to international fan.
First of all, Mabuhay Philippines! Here's my crown. Uh, Miss Grand wants three B, which is body, beauty, and brain. And now I tell you guys that I have three B's. And thank you to my international fans in Vietnam. Hello, Indonesia. Hello, Myanmar. Hi, Laos and Malaysia and all over the world. I'm here today. I'm doing my best, and this crown is not just for me, but for you guys too. And I will never, ne- never ever stop improving myself. See you in final competition, Miss Grand Thailand. I will do my best and I will go get that golden crown. Thank you.
ขอบคุณค่ะ
โอเคใช่ไหมอ่ะ
อ่ะ
ขอถามห้าคน
คุณพี่ไม่มา
ขอถามห้าคนเพิ่มนะ
หันหันมานี้
ผม
น้ำทิพย์น้ำทิพย์มา
อ่ะ
ขอไม่หน่อย
ขอบคุณมากครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับ อัดเสียงไง โอเคขอสัมห้าคน